สวนทุเรียนนะครับ ขายตามสภาพนะครับ เจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะครับ หกไร่สองงาน สิบแปด ตารางวา โฉนดครุฑแดง นสสี่จนะครับ สามจุดห้า ล้านบาทยกแปลงครับ ขายในราคาที่เปล่าเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โฉนดครุฑแดง หกไร่สองงาน สิบแปด ตารางวานะครับ ขาย สามจุดห้า ล้านบาทนะครับ ทุเรียนดูแล้วไม่ค่อยเต็มแปลงนะครับ เจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะครับท่านต้องเข้าไปซ่อมไปแซมไปปรับไปแต่งได้นะครับ ต่อรองราคาได้อีกนะครับ ทุเรียน ห้า ปีนะครับ พิกัดตำบลเขาวงกต อำเภอแก่งหางแมว จันทบุรีนะครับ ก็สอบถามได้ครับ ที่มีอยู่ก็สวยดีนะครับท่านผู้ชมครับแหล่งน้ำก็มีนะครับ แต่เจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะครับ ดูแล้ว ที่ว่างๆยังมีอยู่นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ ต้องไปดูให้เห็นกับตานะครับ แต่ราคานี้ราคาที่เปล่าครับท่านผู้ชมครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม